ครอบครัวอักคไชสบายดีท่านผู้ชม มาพบ พี่น้อง มาแต่บ้านเก่า ฐานสีฟอง
เอออยู่ประวัติมันนี่นะประวัติ เราไหลสดเรียบร้อยแล้วเราไหลสดเทิง เด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคน
ไปไล่
อ่า
ก็ก็เลี้ยวหาแต่มันต้องพันอยู่ไส
เด้
อยู่ไส
นี่นางนอมนะ นางนอมเจ้าภาพใหญ่
พี่จอยเนาะ
คอยไล่สดแล้วส่วนคอยพัดกองพัดปลายคน
คือเปลี่ยนสี
จักติ เลยเขาเรียกหมอขินโทรมา
สบายดีท่านผู้ชม
เจ้าสบายดีเจ้า
ประกวดนางงาม
ดีแม่งมาแต่บ้านเก่า
หมอขินสิมา
เออ
มานาหนองคำพุ่นแหละ
วันนั้นน้องความเนาะมาไกลได้ไหมเนาะมาแต่ว่านนี่เนาะ
แม่น มาแต่พาดนี่มาแจ้งอยู่พี่
เออ หาสิมาหอดมื้อนี้
เจ้าหาก็มาหอด เจ้าพาเพิ่น
F เอฟ ซี ทางทางทางเมืองส้นกดไลค์ให้หน่อยเด้อ
<laughs> อยู่ดีมีแห้ง
กดไลค์กดแชร์เด้อ
เออกดไลค์กดแชร์
อืม เออ
อดข่อยแน่ข่อยฟื้นแล้ว
เจ้าภาพก็ฮักกับพื้น
<laughs> อันนี้เจ้าภาพเพิ่นได้นี่เจ้าภาพใหญ่
เจ้าภาพฮักกับฟื้น
เออ
เจ้าภาพเมาข้าง
คอยคอยมาดีแล้วนะ
เออ เพิ่นเอาบุญมาพร้อมเนาะ
เมาข้างฮักกับฟื้น มาทางนี้ทางมันดี ให้มาทำเจ้า
อันนี้ร้านเคยได้นี่กำลังกินอยู่นี่ร้านเคยได้เนี่ย
สบายดีสบายดี
เออ หมูเจ้าย่าน
อันนี้เจ้าของโครงการใหญ่
ข้าวเวียกข้าวงานเลย
สบายดีสบายดี โครงการน้อยๆโครงการน้อย
เออ
ใส่ละแม่เอา
กำลังหับประทานอาหารค่ำท่านผู้ชม
อยู่ตรงนั้นเลยเจ้า
มาเด้อหับประทานอาหารนำกัน
โอ้
ใช่มันจะใส่กันบาดอะไรก็
ยังก็เอาเบอร์โทรให้แอนดี้เอิ้ม
เอออาหารบ้านหน้าเฮาแหละ
เบอร์โทรให้ลูกสาวหันมีหยังก็โทรร่วมกันมีเวียกมีงานก็บอกกัน
ก็สิมีตำมักหุ่งเนาะ
อันนี้ข่อยไปใช้ มาใช้สบายแล้ว
อ่า ก็มีลาบซี้นหมูเออแล้วก็มีลวกผัก
น้ำตาล ใส่หน่อยหนึ่ง
มาเก่ง
สิมีจืนปลาแห้งกับ
พวกนี้แหละมานอน
เขา
สุปผัก
เฝ้าแล้วแล้วบ่
ว่าเห็นบ่เห็น
เออ
สบาย
เขาลงแล้วเขาว่าบ่ได้คนมาเข้า
ข้าวเหนียว
พอต่อตุลีได้บอกขึ้นมา
ซั่นน่ะ
นอมบ่
แม่นเปลี่ยนหน้าใหม่ตะกี้คือว่าอ้วนงาม
พอตุลี พอตุลีมันก็อันนั้นได
จักสิเปลี่ยนอยู่ได้คือเก่านั่นแหละ
ตะกี้คือว่าหุ่นดี
พอตุลีมันก็ปาดหัวมันนี่ก็ปาด ปาดแต่ข่าวของนี่ปาด มานอนเฝ้ากินหมด
คนรักษาหุ่นสาวนอมนะ
หุ่นดีเนาะ
เออ
มันมีเวลาว่างมันยิบเครื่องซอยมันแน่จักมันยิบบ่ได้เศร้า
หุ่นหัก รักษาหุ่นมาตรฐาน เออ เพิ่นหาเงินเก่งได้
เออออเดอร์เขาสั่งมาหลายยิบบ่ทันแห้งแห้งมาคางานสี่แห้ง
เออ
แห้งบ่ได้ส่งเขาเครื่องขนาดเงินบ่ได้บัด
ออก ออกอยู่โรงงานแล้วแหละมาเฮ็ดโรงงานอยู่เฮือนอีก
มาแล้วแล้ว
นี่ก็ไปตักนอนถูกพักมันไหม
เออ
ผมบ่เทิงเบื่อ
บ่ได้ละ
เออ
ตัวที
บอกมันจะบ่เทิงเบื่อนี่นะ
ตักเอา
แซ่บแซ่บอยู่บ่ฐานสีฟอง
แซ่บแล้ว
โอ้แซ่บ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 หลาย
อาหารเวียงจันทน์กับอาหารบ้านนั่น
เออมาเวียง
คือเก่า
มาเวียงจันทน์ยังได้กินอาหารบ้านเฮาเด้ท่านผู้ชม
อันมื้อเช้านี่เขาก็กินจิรอได้จักไฟเอามาแต่ใส่
เออเฮาก็ได้กินจนอิ่มหมดแล้วก็ดี
เออเออจักไฟมาแต่ใส่จิรอ
เขามีเวลา ในบ้านก็ตายจนจนนะ ตั้งแต่จะนึกเอ๊ะว่ายัง ยังบ่ได้เงินมา
เด้อกินข้าวเด้อ
อืมอืมอืม
เขาก็บ่ได้
กินข้าวเด้อพี่น้องใส่กระไดมาเด้อ
แซ่บๆเด้ออาหารบ้านอาหารบ้านเฮาแซ่บๆอืม อาหารบ้านเฮาแซ่บหลาย
เสร็จเนาะ
เออ
มื้อนั้นคน
มา งานเฮือนดีนะบ่าวเนาะก็คือนะบ่าวสมวง
นี่แหละอันอันหน่อยเพราะว่ามาหลายเลยสามร้อยแปดคนถือว่าหน่อย
อืม อืม
มาหลาย
เนาะแขกอะ
คืน ตกเต
ทั้งพูดแหละแขก
็ม
เออก็มีแต่พี่แต่น้องเฮาอยู่นี่แหละ อยู่ที่บ้านคำหุงเนาะท่านผู้ชม บ้านคำหุงหอมหาเนาะ เออ
ผักกะเพรากินได้หลายดอก
เมืองไซธานีนครหลวงเวียงจันทน์
มันตำทรงแล้ว
ในเบิงสภาพรวมโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้
ผัก เป็นหลัก
สำหรับคลิปนี้ก็สิขอ จบไว้เพียงเท่านี้เนาะขอบใจท่านผู้ชมที่ติดตามแต่ต้นจนจบเนาะช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ
อ่าเสียง
แก่ข้าพเจ้าอยู่ในการเฮ็ดคลิปต่อไปอ่าขอขอบใจบ๊ายบาย
มาอีก
อ่าบ๊ายบายท่านผู้ชมเด้อ
เออเสียง
ได้ได้ได้
เสียงก็ยังหล่อหลี
เอออาจารย์เสียอาจารย์เลยก็รอ <laughs>
อาจารย์ยังรออยู่
แล้วอาจารย์มาเองเนาะ
จริงเหรอ?